ร้านบอนชอนมีรามยอนต้มยำหมูกรอบออกใหม่ค่ะทุกคนมาเป็นต้มยำน้ำข้นเลยนะคะแล้วก็ใส่หมูกรอบมาให้เยอะมาก ซึ่งรอบนี้นะคะเขามีเมนูใหม่หลายตัวเลยค่ะ เมนูแรกนะคะแพรจัดเป็นรามยอนต้มยำหมูกรอบ สองร้อยสิบเก้า บาท ตัวนี้จะเป็นเส้นรามยอนแบบเหนียวนุ่มใส่มาในซุปต้มยำน้ำข้น ส่วนหมูกรอบนะคะ จะเป็นหมูกรอบที่เขาเคลือบซอส soy garlic มีความกรอบนอกนุ่มใน กินคู่กับน้ำซุปต้มยำคือเข้ากันเลยค่ะ แล้วซุปต้มยำเขานะคะ จะเป็นแบบน้ำข้นมีความเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานครบรส แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวเขาจะมีมะนาวมาให้บีบเพิ่มด้วยซดตอนร้อนๆนะคะ คือคล่องคอสุดๆ แต่ถ้าใครเน้นแบบเครื่องแน่นนะคะ เขามีรามยอนต้มยำจัมโบ้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแบบแห้งรามยอนหมูกรอบไข่กุ้งล้นๆเขาจะเอาเส้นรามยอนนะคะ ไปผัดแห้งแล้วก็ top ด้วยไข่กุ้งเอบิโกะกรุบๆค่ะ เสิร์ฟมาคู่กับกิมจิแล้วก็หมูกรอบซอส soy garlic กินรวมกันตัดเลี่ยนได้ดี และที่ร้านเนี่ยเขามีเมนูหมูกรอบขายแยกเป็นจานด้วยนะคะ สั่งเพิ่มได้ ถัดมานะคะเป็นรามยอนปูล้นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้จะเสิร์ฟมาคู่กับซอสมันปูผสมไข่ปูค่ะ เวลากินนะคะ เราจะราดซอสบนเส้นรามยอนค่ะ ตัวเส้นเหนียวนุ่ม ตัวซอสนะคะ จะมีกลิ่นหอมไข่ปูค่ะ รสชาติกลมกล่อมไม่เค็มไม่เลี่ยน แต่ถ้าใครกลัวเลี่ยนนะคะ ที่ร้านเขาจะมีจิ๊กโฉ่วมาให้ราดตัดรสกันด้วยนะคะ ส่วนเนื้อปูก็มีทั้งกรรเชียงแล้วก็เนื้อปูแกะค่ะ สดหวานเลยค่ะทุกคน นอกจากเมนูรามยอนตัวใหม่ เมนูรามยอนตัวฮิตเมนูเดิมๆก็ยังมีนะคะ แล้วเขามีจัดคู่เป็นเซตอร่อยคู่รามยอนด้วย มีทั้งแบบไก่ทอดแล้วก็เกี๊ยวซ่าราคาพิเศษเลยค่ะ และตอนนี้เขามีปีกไก่ทอดบอนชอนแบบปีกกลางล้วนๆแล้วนะคะ วันนี้แพรสั่งเป็นซอส soy garlic มา แป้งบางกรอบเนื้อนุ่มฉ่ำ ลองไปทานกันดูนะคะ